พี่น้องนี่ บ่วงซิ่งดักไก่ป่าเนาะครับเนาะดักไก่ป่าดักนกเป็ดดักนกเขาได้ผลเบิดดักนกกวักก็ได้พี่น้องนี่ สวัสดีครับผมสวัสดี FC สุทุกคนครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมา เฮ็ดบ่วงซิ่งดักไก่ป่าดักนกเขาพี่น้อง ก่อนอื่น สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือว่าสาย ลวดทองแดงเราเนาะสายลวดทองแดงปอกออกจากสายไฟพี่น้อง ผมจะมาเฮ็ดบ่วงแบบนี้ บ่วงแบบนี้เนาะครับเนาะเห็นอยู่เนาะครับเนาะ บ่วงน้อยๆแบบนี้แหละมาที่นี่ เราก็หาไอ้นี่เนาะครับเนาะเป็นตะปูหรือว่าเป็นหยังก็ได้ขนาดที่เราต้องการ บ่ไอ้ ระบุไซส์เด้อพี่น้องเด้อเนาะก็อยู่ถ้าระบุไซส์ก็อยู่ประมาณ3มิลละประมาณนี้ความหนาเนาะ จะเอา2มิลก็ได้3มิลก็ได้พี่น้อง พอได้จังซี่แล้วเนาะ มันใกล้ๆกัน <coughs> นำลวดทองแดงมา พันให้มันเป็นวงพี่น้องเป็นวงสิเนาะ พันเราจะเอาจากวงเราก็พันจนมันครบเลยพี่น้อง พันจังซี่ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตัดออกมามันเป็นห่วงนะพี่น้องเป็นวงเป็น ห่วงเป็นวงแหวนนะ ต้องมีครีมเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้มันได้พี่น้องเอ้ย คล้ายๆกับเขาเฮ็ดให้สร้อยทองนะพี่น้องนี่แล้วเขาถอดออกมาจะเป็นจังซี่เนาะ บัดทีนี้มาตัด ออกทีละเส้นทีละเส้นให้มันเป็นวง ครีมก็บ่ค่อยคมพี่น้องเอ้ย เนี่ย พอตัดออกมาแล้วมันจะเป็นวงซี่เนาะ เราก็ บังคับให้มัน จอดกันนิดนึง ถ้ามันบ่จอดเราก็ใส่ในวงนี่แหละใน ไอ้แท่งที่เราเฮ็ดวงยางนี่ตีมันเข้ากันคล้ายๆกับเขาเจ้าเฮ็ดแหวนเฮ็ดหยังน่ะพี่น้อง เราก็จะได้ วงแหวนที่สวยงามเป็นวงกลมเนาะ อันนี้ขั้นตอนแรกของการเฮ็ดบ่วงพี่น้องเดี๋ยวผมจะลัดขั้นตอนพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ พอมันได้จังซี่แล้วนี่เนาะครับเนาะมันจะเป็นวงซี่มันจะมีรอยบ่ค่อยจอดกันปานใดเราก็เฮ็ดให้มันจอดกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่จอดกันเวลามันถึงนกมันจะง้างออก นกเขาน่ะโอเคอยู่แต่ว่าถ้านกเป็ดเนี่ยเอาบ่อยู่เด้มันจะง้างออก เนี่ยได้แล้ว บัดที่นี้เราก็มาตัดเรื่อยๆเนาะครับเนาะจนกว่าจะครบจำนวนที่เราต้องการนะพี่น้อง ตัดปึ๊บมันก็จะเป็นห่วงซี่นี่ เป็นห่วงซี่เนาะ พอได้แล้วเราก็มา แต่งให้มัน จอดกันนิดนึง นี่มันจะเห็นบ่พี่น้องฮอยมันจะบ่ค่อยจอดกันปานใดเนาะกล้องมันอาจจะบ่ค่อยซูมพี่น้อง ประมาณนี้ละ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็นี่เด้อปัจจีเนาะครับเนาะผมได้สั่งมาในเพจหนึ่งในเกาหลีเนี่ยเป็นของคู่ปังพี่น้อง สั่งในคู่ปังเนาะ เขาก็จะแถมนี่มาให้ แล้วก็แถมตะกั่วมาให้เนาะครับเนาะ มาที่นี่ หม่องนี้มัน เขาต้องการให้มันแบบว่าบ่ให้มันมี รอยโหว่นะพี่น้องรอยจอด ให้มันสนิทเลย เขาจะมาปัดจีมันจอดกันเนาะบัดนี้ พอได้จังซี่แล้วก็มาปัดจีกันเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่เป็นตะกั่ว เขาแถมมาให้นี่ได้น้อยเดียว สงสัยจะต้องสั่งอีก ปัดจีหลายคนก็คือที่เฮ็ดเป็นอยู่เนาะครับเนาะ ให้ฮอยจอดกันมันมิดสนิทพี่น้อง เวลาถึงนกมันจะได้ บ่ง้างออก ตะกั่วตัวนี้บ่ค่อยดีปานใด ถ้าตะกั่วดีมันถือปุ๊บมันจะละลายวับเปิด อันนี้ละลายแล้วมันมักเป็นคล้ายๆกับเป็นฝุ่น เดี๋ยวสิไปหาตะกั่วทุนเบ็ด มันละลายเอา ถือว่าโอเคแล้วซั่นนี่เนาะครับเนาะ จอดกันเรียบร้อยแล้ว พอได้จังซี่แล้วมันจะเป็นตะปุ่มตะปิมนะพี่น้อง สิ่งที่ต้องเตรียมอีกแบบหนึ่งก็มีกระดาษทรายเนาะกระดาษทรายเอาไว้ขัด ถ้าเราบ่ขัดนี่ เวลามันถือนกนะมันจะหักกับ ฮอยจอดกันมันจะขาด เสือกของมันอาจจะขาดได้ เอามาขัดออก ขัดให้มันเรียบ นี่ถือว่าโอเคแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะครับเนาะ <coughs> เป็นไอพี่น้องไง อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้เริ่มไอ ฮอยปจีอาจจะบ่เห็นเนาะครับเนาะ พอได้จริงๆแล้วบาดที่นี่ <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง อันนี้เส้นเอ็นที่ผมไม่ได้น็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะน็อก ไว้เรียบร้อยแล้วผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นก็เข้าไปให้พี่น้องเอาเส้นเอ็นที่เฮาน็อกน้ำร้อนแล้วเรียบร้อยแล้วมาลดให้มันเป็นหัวเข็มหมุด ให้มันใหญ่พอประมาณเอาเนาะ มันจะเป็นหัวเข็มหมุดจังซี่ เฮ็ดคือกันทั้งสองฝั่ง นี่เนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากเห็นในวิธีการน็อกเส้นเอ็นก็เข้าไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะครับเนาะ มันจะเป็นลักษณะแนวนี้บัดที่นี้ ถ้ามีสาย PE ก็ใส่สาย PE เด้อพี่น้องเด้อผมบ่มีสาย PE ผมใส่เป็นไนลอน เบอร์ใดก็ได้ ให้มันใหญ่ไปก่อน แต่ว่าผมใส่เป็นเบอร์ 4เนาะครับเนาะ เอามา ผูกเงื่อน ผู้ใดยักเบ็ดเป็นจะง่ายพี่น้องนี่ เงื่อนนี่คือเป็นเบือดเงื่อนยักเบ็ดเนาะเนาะ พันจาก 3-4 รอบ 5 รอบตามใจเนาะเนาะ นี่มันจะแน่นเลยเห็นบ่นี่ พอได้จังซี่แล้ว วัด จากไอ้เส้นเอ็นมาหาหม่องนี้ เอา2นิ้วพี่น้อง2นิ้วเนาะประมาณนี้2นิ้ว บัดนี้ห่วงที่เราได้เราก็มาผูกเลย ผูกจั่งใดก็ได้ขอให้มันอยู่พี่น้อง นี่เนาะครับเนาะ อันนี้ผมก้าวเด้อพี่น้องเด้อผมก้าว2นิ้วเลยนี่ บัดที่นี่ก็มาผูกลวด ผูกจั่งใดก็ได้ขอให้มันอยู่อันนี้บ่เน้นดอกพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีเทคนิคดีๆก็มาแนะนำสู่กันฟังเนาะเนาะ แต่ว่าผมปลูกนี่ผมจะปลูกเอาแบบง่ายๆเลย จั่งใดก็อยู่ เพราะว่ามันถือข้อนี่เอาทันก็รอดเอาบ่ทันก็ตายนกเขาไก่ป่าคือกัน มันดิ้นแฮงหลายมันก็ย้านคอมันขาด ทั้งโตถือขา ส่วนมากจะถือข้อแล้ว อยู่เลยพวกนี้ แล้วเรามาเก็บ ชิ้นงานเรา นี่เนาะครับเนาะ เก็บชิ้นงานแล้วบัดที่นี้ เราลองมาสอดเข้าในหูห่วงนี่หูวงแหวนหูบ่วงที่เราเฮ็ดนี่มันจะได้ลักษณะแนวนี้เนาะครับเนาะ บ่วงซิ่งดักไก่ป่าดักนกเป็ดจังซี่เลยพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคันที่ผมเตรียมไว้เป็นลวดเชื่อม มันในตากฝนมันเสียแล้วผมก็เลยเอามาใส่ประโยชน์เฮ็ด เป็นบ่วงเลยไปใส่ไก่ป่าใส่นกเขา ประมาณนั้นแหละพี่น้อง นี่เนาะครับเนาะ มาที่นี่มาถึงขั้นตอนการผูก เชือกนี้เอาเชือกยังก็ได้เชือกไนลอนเชือกยังได้เบิดเนาะเนาะ นี่ เฮาก็มัก ผูกหัวไว้นิดนึงกันมันหลุด เรียบร้อย ผู้ใดผูกบ่วงในข้องขี้กระปอมเป็นคือจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ ให้มันหูดได้ให้มันหูดได้ มาที่นี่ยามเอาขึ้นบ่วงเฮาก็ นี่เนาะครับเนาะ ใส่จังซี่เลย แล้วก็เอาส้นเอ็นทางนี้มาผูกทางนี้มาสอดของหูบ่วงนี่ หูดมานี่ หูดปืด นี่เนาะครับเนาะมาที่นี่ มัดตามใจชอบเลย คิดว่าผูกแนวใดที่มันอยู่ผูกไปโลด บ่เน้นคือกัน เอาตามใจชอบโลดนี่ ยังมีขั้นตอนสุดท้ายเด้อ ผมเฮ็ดหลายอันแล้วหลังอันก็อยู่บางอันก็บ่อยู่เนาะเนาะตอนตะกี้ มาที่นี่ผมจะมีตัวซอยเด้ กาวร้อน กาวร้อนหยอดมุงเสือกเข้านี่แหละ ถ้าถือไก่ป่านี่ลังตัวมันก็อยู่ลังตัวมันก็บ่อยู่นะพี่น้องมันหลุด ไก่ป่าตัวใหญ่เด้ มาที่นี่เนาะครับเนาะใส่ละกาวร้อน นี่กาวร้อนซื้อมาจากไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายทุกห้างในเกาหลีพี่น้องนี่ เฮาก็มาหยดใส่นี่โลดนี่หยดให้มัน แข็ง มันยังบ่หลุดเนี่ย ทิ้งไว้จนกาวแห้งเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นลวดเชื่อมนี่มันจะดีอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเวลาเฮาเก็บบ่วงเนาะ นี่ เอาไว้ห่วงตัวนี้สอดเข้าในหูนี่เลยนี่เห็นบ่ นี่ เฮ็ดจังไดมันก็บ่หลุดบ่ของบ่ยุ่งเนาะนี่เวลาเราจะใส่เราก็ปลดออกจากหม้องนี้มาค้างไว้เทิงหัวจังซี่นี่ ให้ใส่ถ้าเป็นไก่ป่าห่างจาก ดิน1ฝ่ามือเด้อพี่น้องเด้อถ้าใส่ไก่ป่าเนาะ ก็อย่าลืมสนนี่หาเชือกมาผูกไว้ เพื่อที่ว่าเราจะไปมัดกับไอ้ต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้ที่มันแข็งแรงเวลามันถือไก่ป่ามันจึงอยู่กับหม่องมันจะได้ บ่ต้องพาบ่วงเฮาหนีนะพี่น้องนี่ เวลาใส่ไก่ป่าให้ห่างจากดิน1ฝ่ามือประมาณนี้แหละนี่ เวลามันถือมันจะถือ บ่ถือข้อก็ถือในขาพี่น้องสองหม่องนี่ละนี่ ใส่อย่างที่นอนเนาะนี่ ทางนี้ก็เพียดนิดนึง บังคับให้มันเข้าหูเดียวกันแม้แต่บ้านเฮานกกวักหลายๆเลยพี่น้องจังซี่เลยนกกวักนี่ ถ้าหลายๆคือหลังต่อหลังรถนกกวักน่ะ นี่เนาะเนาะ ถ้าเฮาใส่นกเขาก็มันห่างจากดินประมาณนี้ ประมาณ3นิ้ว3นิ้วมือเด้อ ถ้าเป็นนิ้วตลับเมตรก็2นิ้วประมาณนั้นแหละ ถ้าเป็นนิ้วมือก็3นิ้วมือประมาณนี้เนาะใส่นกเขา เวลามัน ย่างมามันจะผ่านบ่วงเฮาตัวนี้มันก็จะหลุดนี่เห็นบ่หลุดปั๊บนี่อยู่ นี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยว มื้อแลงผมจะพาพี่น้องไปยามสนทางพู้นสนทางภูเขาผมใส่ไว้อยู่ ใส่ไว้10หลังใส่นกเขา แล้วก็มัน ถ้ามันฟุกมันอาจจะถือไก่ป่าเพราะว่าผมเห็นไก่ป่ามันลงอยู่ประมาณ 3-4 ตัวเนี่ยบักเทิกตัวหนึ่งตัวแม่ 2-3 ตัวเนาะครับเนาะ นี่ จังซี่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อเอาพี่น้องนี่ บ่วงซิ่งดักไก่ป่าเนาะครับเนาะดักไก่ป่าดักนกเป็ดดักนกเขาได้ผลเบิดดักนกกวักก็ได้พี่น้องนี่ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ สวัสดีครับ